สวัสดีครับมาพบกับรายการแคปฉัน EP 42 นะครับกระผม เอาละฮะมาเจอกันนอกสถานที่เช่นเคยครับ เอาละครับรายการแคปฉันเป็นรายการที่แคปชั่นทั่วโลกทั่วโซเชียลทั่วทุกอย่างทั่วทุกตอนมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่งแคปกับฉันครับ ใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันนะครับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนด้วยนะครับกระผม เอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลามากๆฮะ ขออภัยมันวูบวับวูบวับของอันนี้เป็นเอฟเฟกต์ของกล้องนะฮะ คือมันไม่ได้มาจากกล้องตัวนี้แต่เป็นซอฟต์แวร์นะครับมันก็เลยมีความวูบวับวูบวับ ไม่ได้เล่นมนต์ไม่ได้เล่นคาถามายากลเลยนะเว้ย ไปดูกันดีกว่าครับวันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับปะ เกิดก่อนเป็นพี่เกิดหลังนี่เป็นผัวพี่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ใช่แคปชั่นครับอันนี้บอกเฉยๆ ให้รู้ไว้เลยเป็นได้เหมือนกันนะ เกิดก่อนไม่นับเป็นน้อง เกิดก่อนนับเป็นพี่เป็นน้องเลยเหรอ <laughs> แต่ทับไม่ร้องอ่ะอย่าโทษน้องนะฮะ แต่ไม่แน่หรอกอาจจะร้องแล้วไม่หยุดก็ได้มึง มันหนังชีวิตอ่ะร้องไม่หยุดเลยหมายถึงความรักนะทำให้เราร้องไห้ไม่หยุด จริงๆก็อยู่คนเดียวได้เที่ยวคนเดียวได้กินข้าวคนเดียวได้แต่แพงจังครั้งหน้ามากับแม่ดีกว่า ชัดเจนฮะ เป็นคนชัดเจนเรื่องค่าใช้จ่ายอย่าได้คนช่วยกันแชร์ ไม่น่าแชร์นะเนี่ยจะออกให้นะคะเนี่ย ใช่มันแพงจังเลย กูไม่รู้เนี่ยว่าค่าครองชีพมันแพงขนาดนี้ถ้าแม่ไม่อยู่ด้วย รู้สึกสะหงิดตังหงิดเลยพอแม่งใช้เงินตัวเองแม่งไม่ใช่แล้วว่ะ ไปถึงคุณแม่นะฮะเลิกบูลลี่คนที่เล่น Tinder เหอะเพราะบางคนเล่นแล้วไม่ได้อะไรเลยน่าสงสารเขาจะตาย แห้งเป็นหน้าแล้งเลยเข้าใจปะ <laughs> บางคนเติมโกด้วยไม่มีใครคุยด้วยเวน ไม่รู้ว่าสมญานามเขาแอปถามชื่อ ถามเสร็จอ่อแล้วหายไปด้วยบางคนอ่านไม่ตอบ ไม่รู้มึงแบบอ่านเสร็จแล้วมึงโยนโทรศัพท์หรือเมียหรือจับได้วะ แต่บางคนนะขอบอกก่อนเลยว่าไม่ต้องเติม มันก็มีเข้าใจปะคนแม่งจะมีอ่ะเดินไปเซเว่นแม่งก็มีฮะ มันอยู่ที่เสน่ห์ ขอบคุณเธอด้วยละกันถ้าไม่มีเธอชีวิตเราคงมีความสุขดีอยู่ขอบใจนะแต่วันหลังไม่ต้องอีกสุด นี่เซ็นเซอร์ให้เลยด้วยนะ ไม่ต้องเลย อย่าสะเอะเข้ามานะมึง กูก็อยู่ของกูดีๆนะหรือบางทีกูไปขอพระแม่ว่าอยากได้คนที่นิสัยเหมือนกูแต่กูนิสัยเหมือนอย่างนี้เหรอ กูแม่งก็มองย้อนนะไอ้เวร รู้สึกใจหงิดไงไม่รู้แต่อย่าสารแหน่ไอ้เวร กูเลยลอยฮะจะให้สานสัมพันธ์ยังไงก่อนในเมื่อเธอก็มีเขาส่วนเราก็มีผัว เอาตรงไหมถ้าสานสัมพันธ์ไม่ได้ 1,500 ก็พอ ออกกันคนละครึ่ง เลือกเลย วันที่ทางสะดวกอะแล้วแต่เลย มีคนบอกจะให้ทำไงก่อน มีคนบอกอกหักแต่บอกผัวไม่ได้ <laughs> โอ้เธอเจ็บซีดต้องพาออกปะเนี่ย มารยาทมีได้โดยไม่ต้องให้ใครมาสอนนะ จี๊ดไหมล่ะ ไม่กูเนี่ยจี๊ดเลยอุ้ยเลยอะ <laughs> รู้สึกเหมือนโดนตีแสกหน้ากลางสี่แยกไฟแดงอะ ถ้าพูดเนี้ยอมพ่นใส่หน้าดีกว่า ถ้ามึงกล้าอมแล้วกูให้พ่น บอกนี้ก็ได้กูไม่ดื้อหรอก บางอย่าง mindset หรือว่าเขาเรียกว่า สติสัมปชัญญะหรือว่าจะรวมถึง common sense มันไม่เหมือนกันไงเวน หมายถึงกูเนี่ยบอกคนอื่น <laughs> จังหวะที่รู้ว่าคนนี้ไงที่เธอคุยอยู่แวบแรกก็คือไม่ชอบหรอกแต่คิดไปคิดมาผู้หญิงคนนั้นก็น่าสงสารเหมือนกันนะที่เจอคนแบบแม่ง ใช่ฮะ <laughs> ใช่เห็นด้วย ผมว่าคุณจะเปลี่ยนได้นะฮะเปลี่ยนจากไอ้ดานเป็นเรื่องของคนธรรมดา ไม่เลยหาคำไหนมาด่าด้วย หมายถึงเนี่ยในคอนเทนต์เนี่ย ในแคปชั่นเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะ เนียนปะล่ะ รู้สึกไม่ดีเลยเวลาเห็นเพื่อนร่วมงานทำงานเหนื่อยๆงั้นขอหนีไปเข้าห้องน้ำดีกว่าจะได้ไม่เห็น ใช่ฮะ แก้ปัญหาที่ต้นเหตุสุดๆเลยอะ ในเมื่อเห็นเขารู้สึกว่าไม่อยากเห็นเขาเหนื่อย ก็เลยหนีไปไม่ให้เห็น ต้นเหตุสุดๆเห็นไหมสุดยอดไปเลย กูไม่รู้สรรหาคำไหนอ่ะ มาด่าคนที่คิดอย่างนี้ละ สุดยอดไปเลยนี่ต้องให้นิ้วโป้งด้วยนะ แล้วโง้งมานิ้วกลางฮะ <laughs> คนที่เลิกงานแต่กลับบ้านไปทั้งที่ไม่มีแฟนเขารีบกลับไปทำอะไรเหรอครับ อ๋อไปนอนครับ มีคนเอาข้าวให้น้องหมาฮะ กูบอกตรงนะคืออยากรู้ก็คืออยากรู้ส่วนหนึ่งแต่บอกตรงเลยว่าไอ้คนที่โพสต์หรือว่าคนที่ตั้งแคปชั่นเนี้ยแม่งอยากอวด กูรู้เลยมึงมีไงไฟล์ กูอยากให้เห็นมึงโสดนะกูจะหัวเราะให้เลย เนี่ยกูรอเลยแม่งปักเผาพริกเผาเกลือลอยเนี่ย กูรอฉลองเลยเดี๋ยวก่อนนะมึงลง status เมื่อไหร่หรือมึงไม่ลงรูปคู่เมื่อไหร่หรือมึงตั้งโปรไฟล์ดำนะมึงเจอกู ชอบพูดว่าไม่ชอบเข้าสังคมแต่จริงๆแล้วสังคมไม่ให้เข้า ก็สังคมเขาไม่ยอมให้กูเข้าอ่ะ เขาไม่ให้เราเข้าไง ไม่ทำอะไรเขาไว้อ่ะ นี่เรียกว่าสังคมมันเกลียดนะเนี่ยมึง เหมือนแบบเอ้ยเราแบนจากสิ่งนั้นแต่จริงๆแล้วมึงโดนแบนเอง มันคนละความหมายมันคนละความคิดเลยนะมึง สุดยอดเน้นโทษคนอื่นก่อนโทษตัวเอง ถ้าถามว่าชอบอะไรตอบได้เต็มปากเลยว่าชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้าน ชอบมากด้วยกูอ่ะ แล้วก็เรื่องของมึงด้วยอ่ะ <laughs> จบนะ number one เลยบอกเลย ตอนแรกก็จะเป็นงานอดิเรกก็เรื่องการยุ่งของชาวบ้านเนี่ย ตอนนี้บอกตรงคืองานหลัก สุดยอดไหมล่ะ ช็อกพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งเงินเดือน 15,000 ไม่พอใช้ลาออกมานอนบ้านขอเงินแม่ใช้วันละ100รอดปาฏิหาริย์ ต้องเข้าแล้วแหละ โหนกระแสต้องเข้าแล้วเนี่ย ฝากบอกหลายๆคนเลยว่าอันเนี้ยรอดจริง สงสารที่บ้านคุณนะฮะเนี่ย คุณได้ภาระ1 EA แม่สอนว่าเกิดเป็นผู้หญิงเราไม่ควรวิ่งตามผู้ชายใช่แล้วค่ะทุกวันนี้ไม่วิ่งหรอกไปนอนกับเขาแทน วิ่งทำไมมันเหนื่อย ใช่เลยอย่าไปวิ่ง ให้เขามาเองก็ได้นะ ก็เราไม่ได้วิ่งตามใช่ไหมล่ะครับ บอกถึงผู้ชายด้วยนะ เปิดตัวแฟนใหม่แต่ทักมาบอกคิดถึงกูไม่พักยินดีด้วยนะคะคนสวยคนสันดานหมาคนนั้นเป็นของเต็งนะ กูงงเลย ใช่งงมากเหมือนกัน มีคนบอกว่าหวังว่าจะไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะ บ่อยไป เคยได้ยินไหมครับ วัวเคยค้าม้าเคยขี่ สีก็มาแล้วนะฮะ <laughs> เข้าใจดีครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับวันนี้ต้องบอกตรงเลยว่าพอเราเอาดอมันมีความเขินอายแล้วก็มีความรู้สึกว่าเกรงใจสถานที่ครับต้องขออภัยด้วยบางอย่างบางตอนเล่นอาจจะได้ไม่สุดนะครับต้องขออภัยใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับไม่ได้เสนอแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันนะครับ ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลทุกรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนด้วยนะครับผม เอาละฮะขอบคุณทุกคนด้วยวันนี้อาจจะมาแบบช้าไวหรืออาจจะดูเฮ้ยมัน drop ลงครับมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ลองเป็นสถานที่ของผมดิ ก็เหมือนเดิมแหละไม่มีอะไรหรอก มันต้องใส่สุดกับทุกที่ปะวะ ใช่ไหมมันต้องแค่เปลี่ยนไปตามสถานที่ตามภาชนะมันแค่นั้นเองไปขอบคุณทุกคนด้วย